การแข่งขันเจ็ตสกี รายการ Kings Cup Jet Ski World Cup ถือว่าเป็นหนึ่งในสองรายการสุดยอดของโลก เจ็ตสกีไทยไม่เพียงแค่เรามีนักแข่งที่ดี มีนักแข่งแชมป์โลกหลายต่อหลายคน แต่ว่าเรายังมีมาตรฐานของการแข่งขัน รวมไปถึงระดับการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นไปด้วย
เจ็ตสกีนะครับวันนี้ได้มีส่วนสำคัญนะครับในการช่วยกันประชาสัมพันธ์ประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่ต่อเนื่องมาแล้ว 19 ปีนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 แล้วก็ไปจัดที่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกก็คือเมืองพัทยาเป็นการแข่งขันกีฬา เจ็ตสกีที่ทั่วโลกรู้จักนะครับ ไม่ค่อยมีกีฬาประเภทไหน ที่ทั่วโลกจะรู้จักว่าเป็นกีฬาที่ประเทศไทยจัดนี่ต้องให้กำลังใจและชมเชยท่านนายกสมาคมเจ็ตสกีจริงๆนะครับที่สร้างเจ็ตสกีตั้งแต่ เรายังไม่รู้จักกันจนกระทั่งคนไทยรู้จักต่างประเทศไม่รู้จักเราจนกระทั่งวันนี้คนต่างประเทศรู้จักในฐานะที่เรา จัดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับเรากับสหรัฐอเมริกานี่วันนี้คู่คี่กันมากเลยอย่างครั้งนี้ทราบว่า มีมากันถึง40ประเทศคนเป็นพันๆคนมองว่า28ล้านเนี่ยเยอะไหมนะครับถ้าเทียบกับผลประโยชน์ที่ประเทศได้นะ ผลประโยชน์ในการสร้างโปรไฟล์สร้าง activity ผลประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์ประเทศเนี่ยผมว่า เป็นการใช้เงินที่คุ้มค่ามากๆประเทศชาติได้ประโยชน์อย่างมากในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็สร้างให้คนไทยมีความสุข
รายได้ นะครับเข้ามาทั้งโรงแรมทั้งการขนส่ง นะครับการท่องเที่ยวของเราเนี่ยได้อย่างมหาศาลอนาคตก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เราสามารถขายออกไป เป็นสินค้าของประเทศไทยเป็นครั้งแรก True Vision นะครับ Fox Sport นะครับจะเป็นช่อง 5 หรือเป็น Edge Sport รวมทั้งถึงตอนนี้มี 500 กว่าล้านคนทั่วโลก ดูรายการของเรา ที่เห็นวิดีโอสั้นๆมีคำเดียวที่ติดใจผมมากนะครับ ฝรั่งเขาบอกว่า I love King Cup I love Thailand ผมได้ยินคำนี้นี่ผมปลื้มแล้วหมายความว่าโครงการเราเนี่ยสำเร็จจริงๆ
การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 20 แล้วนะฮะเจ็ตสกีคิงส์คัพที่พัทยาเนี่ย เป็นในช่วงที่เราเฉลิมฉลองประเทศเราพอดี วันเฉลิมพระชนมพรรษาของเราเนี่ย เจ้าอยู่ของเรา แล้วก็นักกีฬาที่มานี่ถ้าคุณได้ดูวิธี TOR ตะกี้นี้จะเห็นว่า นักกีฬาทุกคนนี่มีความกระตือรือร้นกับกีฬาในที่ได้มาพัทยาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ปีนี้จำนวนคนที่แจ้งว่าจะมา 40 นี่มาเต็ม 40 เลยนะฮะ 40 ประเทศเลย และก็จำนวนคนมากขึ้น ปีนี้ผมว่าน่าจะมากกว่า 3,000 คนนะฮะ สื่อหลักๆทั่วโลกนั้นได้ออกเจ็ตสกีประเทศไทยอย่างยิ่งนะฮะเขาพอใจอย่างนี้ สมัยก่อนเราจะขอให้เขามาถ่ายมาอะไรนี่นะ เขาเรียกเงินเราต้องแพงๆเราสู้ไม่ไหว ของเราดังๆขึ้นมานี่เข้ามาเอง ของเราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ จะทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในโลกมากขึ้นผ่านสื่อต่างๆนะฮะ แล้วก็ คนไทยก็จะมีความภาคภูมิใจอยากให้ผู้ที่สนใจกีฬาหรือท่องเที่ยวนี่ก็ไปดูที่พัทยาหรือถ้ามันมีเวลาจริงๆก็ดูทางสื่อก็ได้นะครับ